สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำท่านผู้ฟัง มารับฟังกันในหัวข้อ 9 ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี ความหมายดีชื่อมงคล เรียกทรัพย์ รับเงินล้าน ทำมาค้าขึ้น เสริมดวงบารมี มั่งคั่งร่ำรวย มีที่ไหนรีบหามาปลูกด่วน ท่านผู้ฟังครับ ต้นไม้มงคล นอกจากจะมีชื่อเพราะ และความหมายดีๆยังแฝงมาด้วยแล้ว ยังมาพร้อมกับความเชื่อ ว่าปลูกแล้วจะช่วยเสริมดวงอีกด้วย วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำไม้ประดับมงคลมาฝากกัน นั่นก็คือ9ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี น่าปลูกจัดสวน ตกแต่งบ้าน พร้อมวิธีปลูกเอาไว้พิจารณากัน เผื่อใครอยากจะลองปลูกต้นไม้มงคลเสริมดวง เน้นเรื่องโชคลาภและเงินทองโดยเฉพาะ สำหรับต้นแรก ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ฟังแค่ชื่อก็ดูเหมือนสุดปังมากเลยครับ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ถือเป็นว่านมงคลอีกหนึ่งชนิด ที่นิยมปลูกในร้านค้า เชื่อกันว่า เป็นว่านเมตตามหานิยม หากปลายใบเหมือนทุกใบ ก็จะช่วยธุรกิจเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ และถ้าออกดอกด้วย ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง ลักษณะลำต้นมีหัวใต้ดิน ด้านในเป็นสีเนื้อสีขาว มีใบงอกออกเป็นกอใหญ่ ใบเรียวยาวคล้ายใบกุ้ยช่าย สีเขียวเข้มเป็นเงามัน ปลายงออุ้มเป็นวงสวยงาม ออกดอกเป็นช่อสีขาวขนาดเล็ก สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการแยกกอครับ เหมาะกับการปลูกในดินร่วนปนทราย และควรผสมวัสดุปลูก เช่นไม้ผุ เพื่อทำให้ดินระบายน้ำได้ดีขึ้น ควรรดน้ำวันละ2 ครั้ง ช่วงเช้าและช่วงเย็น และวางกระถางในที่มีแดดรำไร สามารถปลูกในพื้นที่ร่มได้ แต่ควรสลับที่วาง ให้โดนแดดบ้างเล็กน้อยก็จะดีครับ ต้นที่2คือต้นเศรษฐีพันล้าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคล ที่หลายคนนิยมปลูกเสริมดวงเรื่องการเงิน อีกทั้งยังปลูกง่ายโตไว มีต้นกำเนิดในแอฟริกาครับ เป็นไม้ล้มลุก ทั้งลำต้นและใบ มีลักษณะอวบน้ำ สีเขียวอ่อนตลอดทั้งต้น แตกใบเดี่ยวรูปไข่แกมหอก สีเขียวอมฟ้า บริเวณขอบใบ จะมีตาขึ้นอยู่โดยรอบ และมีต้นอ่อนเล็กๆขึ้นบริเวณนี้ เมื่อมีรากงอกสามารถแยกไปปลูกได้ มีดอกออกเป็นช่อสีส้มแดง ลักษณะคล้ายระฆังคว่ำ ต้นเศรษฐีพันล้านนี้ สามารถปลูกได้ทั้งในดินทุกชนิดที่ระบายน้ำได้ดี สามารถปลูกได้ทั้งในที่ร่มและกลางแจ้ง แต่ควรเป็นบริเวณที่มีแดดรำไร และหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนแสงแดดในช่วงบ่ายจะดีที่สุด ถ้าหากโดนแดดแรงหรือมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใบไหม้ได้ เรื่องการรดน้ำนั้น ควรเป็นสัปดาห์ละครั้ง และไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยบ่อย อาจจะใส่ 2-3 เดือนต่อครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ต้นที่ 3 คือต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่เชื่อกันว่า ช่วยเสริมความร่ำรวย เสริมอำนาจบารมี และโชคลาภด้านการค้าขายครับ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นี้ มีต้นกำเนิดในประเทศบราซิลและอเมริกาใต้ ถือเป็นไม้ล้มลุก จุดเด่นเขาจะอยู่ที่ใบ ทรงรูปไข่ขนาดใหญ่ โคนใบมนเบ้าเข้า แบบรูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบสีเขียว หนา ผิวมัน และเป็นขึ้นหยักเล็กน้อย มีออกดอกเป็นช่อขึ้นตามซอกใบ ดอกจะสีขาว หุ้มด้วยกาบใบสีแดงอมชมพู เป็นสีเดียวกันกับก้านใบ ในส่วนของการขยายพันธุ์นั้นนะครับ ขยายพันธุ์ได้ทั้งการตอนกิ่ง การปักชำยอด และเพาะเมล็ด เหมาะสำหรับปลูกในดินร่วนระบายน้ำได้ดี บริเวณที่วงกระถางนั้น ควรมีแดดรำไร และหมั่นรดน้ำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง นอกจากจะปลูกตกแต่งบ้านและร้านค้าแล้ว ยังสามารถปลูกเป็นไม้ตัดใบได้อีกด้วยครับ ต้นที่ 4 คือต้นเศรษฐีเงินล้าน หรือต้นใบละพัน ต้นเศรษฐีเงินล้าน เชื่อว่าหากมีไว้สักต้นที่บ้าน หรือร้านค้า จะนำมาซึ่งโชคลาภ ทำมาค้าขายดี และยังถือว่าเป็นต้นไม้ประดับมงคล ที่มีต้นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ประเทศอินเดีย จีนตอนใต้ ไปจนถึงฟิลิปปินส์ครับ จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ความสูงก็ประมาณ 1 ฟุต มีอายุหลายปี ลักษณะเด่นของเขาก็คือ ใบหอกแกมรูปไข่ ปลายแหลม โคนมน ใบค่อนข้างหนา ผิวเรียบเกลี้ยง และเป็นมัน จะมีสีเขียวปนเทาใกล้ๆขอบใบ มีลายเป็นแถบสีเขียวเข้ม เส้นเดียวกับเส้นกลางใบ และใต้ใบ สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ด การแตกหน่อ และการปักชำ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้กระถาง วางประดับบ้านหรือร้านค้า โดยปลูกในดินร่วนระบายน้ำได้ดี มีแสงแดดรำไร และควรหมั่นรดน้ำวันละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ต้นที่ 5 คือต้นเศรษฐีเรือนทอง ถือเป็นไม้พุ่ม มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ครับ ลักษณะคล้ายกับต้นสาวน้อยป่าแป้ง เพราะอยู่ในสายพันธุ์เดียวกัน โดยมีกาบใบหุ้มลำต้น แต่จะเห็นแตกต่างตรงที่มีใบรูปหอก และความกว้างของใบจะแคบกว่า จากเป็นคลื่นเล็กน้อย รวมไปถึงลวดลายบนใบ ก็จะมีลายสีขาวครีม แต้มทั่วทั้งใบ สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำ แล้วนำไปปลูกในดินร่วนระบายน้ำได้ดี วางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไร หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีแสงแดดแรง และการโดนแดดโดยตรง หมั่นรดน้ำให้ดินชุ่มอยู่เสมอครับ แต่ก็ระวัง อย่าให้แฉะจนเกินไป หากมีใบแห้ง เหี่ยว หรือเป็นโรคควรกำจัดทิ้งซะ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคลุกลาม และหมั่นบำรุงด้วยปุ๋ยคอก ก็จะทำให้สีใบสวยยิ่งขึ้น บ้านไหนยังขาดหรือไม่มีต้นเศรษฐีเรือนทอง รีบหามาปลูกติดบ้านไว้เลยนะครับ เชื่อกันว่าจะนำพาความร่ำรวยมาสู่บ้านเรือนของท่าน หาไม่พอจะได้ก็จะได้ มีวาสนาดีร่ำรวย ต้นที่ 6 ต้นเศรษฐีวินสัน เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ นำโชคลาภมาสู่ผู้ปลูก โดยเฉพาะในช่วงที่ต้นกำลังออกดอก ลักษณะลำต้นเป็นไม้พุ่ม ความสูงประมาณ 1-2 เมตรครับ ลำต้นตรงเป็นทรงกระบอก มีปล้องและรากออกตามข้อ บริเวณโคนต้น จะมีกาบหุ้มริ้วสีขาวซ้อนกันเป็นชั้นๆ ใบเรียวสีเขียวเข้ม แผ่นใบหนา ขอบใบเรียบ ปลายใบเป็นติ่งแหลมสั้นๆ โคนมน เห็นเส้นกลางใบชัดเจน ส่วนดอกจะออกเป็นช่อ ตัวดอกสีขาว จานรองดอกสีเขียว ส่วนใหญ่จะไม่เห็นช่วงกลางปีครับ และจะออกดอกเพียงปีละครั้ง ใช้วิธีขยายพันธุ์ ได้ทั้งการแยกหน่อและปักชำ นิยมปลูกใส่กระถาง ดินที่ใช้ก็ควรจะเป็นดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี สามารถปลูกในบ้านได้ เพราะชอบแดดรำไร มันรดน้ำวันละครั้ง ทั้งนี้เนื่องจากลำต้นและใบมียาง ควรระวังในการปลูก เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้บริเวณที่สัมผัสได้ โดยเฉพาะเด็กและสัตว์เลี้ยง ควรระวังเป็นพิเศษ ต้นที่ 7 คือต้นเศรษฐีรับเงิน นี่ก็เป็นต้นไม้มงคลที่ฟังแค่ชื่อ ก็น่ารีบหามาปลูกไว้ติดบ้านกันแล้วละสิ เชื่อว่าบ้านใดมีต้นเศรษฐีรับเงินไว้ที่บ้าน จะเป็นการเปิดบ้านรับเงินรับทรัพย์ เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ และทางตะวันออกของอินเดีย ลักษณะคล้ายกับสาวน้อยปะแป้ง และต้นเศรษฐีรับเงิน มีกาบหุ้มลำต้นเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ลายบนใบ ตัวใบต้นเศรษฐีรับเงิน เป็นรูปทรงไข่ กลางใบกว้าง ปลายเรียวแหลม มีติ่งปลายใบเล็กน้อย เส้นกลางใบสีเขียว รอบๆเป็นสีครีมขาว แต่มีขอบใบสีเขียวเข้ม แผ่นใบเป็นคลื่นยักษ์เล็กน้อย มีดอกสีขาวขนาดเล็ก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ โดยการนำกิ่งที่สมบูรณ์ ไปแช่น้ำในยาเร่งราก และนำมาปลูกในดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี เหมาะสำหรับปลูกในที่ร่มที่มีแดดเล็กน้อย รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้ง และเมื่อดินแห้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเราปลูกในบ้าน หากไม่เด็กและสัตว์เลี้ยง เพราะลำต้นมียางทุกส่วน หากสัมผัสเข้า อาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ ต้นที่ 8 ต้นเศรษฐีนำโชค เชื่อว่าปลูกไว้ที่บ้าน จะนำพาโชคลาภเข้ามาสู่บ้าน ต้นเศรษฐีนำโชค มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปี ใบเดี่ยวออกเป็นคู่ตรงข้าม ใบทรงรี ปลายแหลม โคนใบมน ขอบหยัก ใบอวบน้ำ แผ่นหนาสีเขียวเข้ม มีลายแต้มสีขาว ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ มีสีขาวขนาดเล็ก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ และสามารถปลูกได้ในดินทุกประเภทครับ แต่จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน วางไว้ที่ร่มได้ แต่ควรมีแสงแดดบ้างเล็กน้อย ก็จะช่วยให้ใบมีสีสวยยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากไม่ได้โดนแดดเลย อาจจะทำให้ใบร่วงได้ง่าย และต้นโตช้ากว่าปกติครับ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้บ่อย รดเมื่อสังเกตเห็นหน้าดินเริ่มแห้งก็พอ เพื่อรักษาความชื้นในดินเอาไว้ และให้ปุ๋ยบำรุงประมาณ 2 ครั้งต่อปี เฉพาะช่วงเปลี่ยนฤดูเท่านั้นครับ และต้นสุดท้ายคือต้นเศรษฐีเรือนใน ครับเชื่อกันว่าเป็นวันเมตตามหานิยม เป็นสิริมงคลกับผู้ปลูก ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ และป้องกันภัยอันตราย มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้ดีอีกด้วยครับ ลักษณะมีหัวอยู่ใต้ดิน มีใบแตกเป็นกอ ใบมีลักษณะยาวเรียว ปลายแหลมโค้งลงเล็กน้อย คล้ายใบหญ้า ความยาวประมาณ 15-30 เซนติเมตรครับ แกนกลางใบมีสีขาว ขนานด้วยแถบสีเขียวตลอดทั้งใบ มีดอกสีขาวขนาดเล็ก แต่จะออกดอกให้เห็นไม่บ่อยนัก สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการแตกกอ ควรปลูกในดินร่วนปนทราย และผสมวัสดุอื่นๆ เช่นปุ๋ยหมักกับเศษอิฐละเอียด เพิ่มการระบายน้ำ เพราะเป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อยและความชื้นต่ำ วางไว้มีที่แดดรำไร รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งก็พอครับ และบำรุงด้วยปุ๋ยคอกละลายน้ำ 2 เดือนต่อครั้งก็เพียงพอ ท่านผู้ฟังครับ ต้นไม้แต่ละต้น นอกจากจะมีความหมายดีเป็นมงคล ปลูกตกแต่งบ้านได้แล้ว ยังเหมาะกับการนำไปตั้งไว้ในร้านค้าได้อีกด้วย แถมนอกจากจะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน โชคลาภ รับทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาแล้ว ต้นไม้บางชนิดก็ยังสามารถป้องกันอันตราย รวมถึงช่วยเสริมเมตตามหานิยมด้วย รู้แบบนี้แล้ว หากท่านผู้ฟังกำลังมองหาต้นไม้มาปลูกกัน ก็ลองเลือกที่จะสนใจต้นไม้ตระกูลเศรษฐีเหล่านี้ ไปลองพิจารณากันดูนะครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ